สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนอนสู้ผีกันนะ แต่ว่าเหมือนเดิม ที่ผมขึ้นไป เปิดเสียงให้สุดเลยเพราะผมไม่มีหูฟัง ตอนนี้หูฟังผมมันพังนะ โอเค เริ่มแรกเราก็จะ ใช่ นี่มันที่นอนของฉันเพื่อน นี่มันที่นอนของฉัน อ่ะผมมีทริคเล็กๆน้อยๆจะมาเสนอ ใช่ ทุกคนอาจจะรู้แล้วแต่ผมอยากเสนอเอง จากการนอนไปเลยครับ นี่เห็นไหมเนี่ยเพื่อนตายไปแล้วหนึ่งคน เนี่ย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  เห็นไหมเนี่ย ผียังไม่โจมตีใครเลยผีไม่ออกมาเลยเนี่ย เพื่อนตายไปแล้วหนึ่งคน โอเคประมาณนี้นะ โอ้ยผีเดินผ่าน ใช่ เดี๋ยวผมลืมอัปเกรด ไม่ใช่ประตูเลเวล2นี่เหรอใช่โอเค เสร็จแล้วเสียงมันดังไปไหมครับ ให้ผมลดเสียงไหม เดี๋ยวผมจะเล่น Minecraft ต่อ EP แล้วกันนะ อ้าวผีโจมตีประตูผมแล้วครับ ไม่ได้นะทำอย่างนี้กันไม่ได้นะ ผมที่จำเป็นต้องสร้างหม้อน้ำ นะครับ ใช่ครับผมต้องกดไอ้สีเขียวๆนี่ ใช่ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันจะช่วยนะ มันจะช่วย ในการสร้างประตู มันก็มีที่หนึ่งที่เราไม่ต้องทำการเคาะประตูโดยเด็ดขาดอะไรเด็ด โอเคไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเราก็ไปต่อกัน โอเค อาจจะมีเสียงพัดลมหน่อยนะเพราะว่าผมเปิดพัดลมแรงมาก พัดลมก็มาถึงผมด้วยได้ไงก็ไม่รู้ นะครับ ไม่ต้องตกใจนะให้ไดยินเสียงพัดลม โอเคผมขอจะ เอาประตูด้วยกันนะ เพราะว่าผีมันเลเวลอะไรแล้วก็ไม่รู้ นะครับ แล้วผมพยายาม ที่จะหามันมาหาผมแล้วใช่ไหมนั่น ออกไปซะออกไปจากบ้านฉันมีน้ำมนต์นะ นี่ไงน้ำมนต์จากหลวงพ่อปู่ อ๋อผีมันเลเวล3หลวงพ่อปู่ใครผมจะไม่รู้นะ <laughs> อันนี้เรื่องจริง ใครผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวพูดมั่วๆแค่ได้ยินเขามา ใน TikTok ทุกคนผมทำคลิป TikTok ไปหลายคลิปแล้วอะคลิปโดนแบนหมดเลยนะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมอยู่บ้านแล้วกันนะ ผมไม่ไปขึ้นรถ18ล้อกับพ่อ ใช่ถ้าไปขึ้นรถ18ล้อกับพ่อเสียงมันจะดังมาก นั่นแหละที่ผมไม่มีหูฟังแล้วทุกคนจะมองไม่สิพูดผิดทุย โอเคช่างมันทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงผมนั่นแหละ นี่ไงครับทิกเล็กๆน้อย ทิกเล็กๆน้อยๆขายสิครับรออะไร อ้าวว้าว โอ้ยทุกคน ช่วยผมด้วยผมจะตุยแล้วผมจะตุยแล้ว โอเคผมเอาสัก2ตาแล้วกันนะทีนี้ เดี๋ยว แล้วก็ตุยเรียบร้อย โอเค ทุกเห็นสัญลักษณ์ตายเนี่ยไหม ใช่ มันทำอะไรไม่ได้หรอก โอเคผมเล่นมานานแล้วนะ ตอนแรกผมยังมีศูนย์อยู่เลย นี่ผมได้ดูวิดีโอมาแล้ว โอเค หนวกหูไหม โอ้ผีอะไรเนี่ยผีโครงกระดูกใส่แม่ชี ตัวผีเชฟผู้หญิง ไม่รู้นะ ที่ผมรู้คือผีนักเรียนผีตาบู แค่นั้นนะที่ผมรู้จัก ตอนนี้ผมก็เดินเล่ร่อนหาบ้านอยู่ โอเคแล้วผมอย่างแรกผมต้องอัพอะไรก็คือให้เจ้าปลาตูดิ ไม่ใช่เตียงพูดผิด แหกถุย โอ๊ย ยอมรับเลยว่าเมื่อกี้เท้าไปโดน มือถือโทรศัพท์ เอาเป็นว่าผมเล่นโทรศัพท์แล้วกันนะมือถือแหละ จะเรียกโทรศัพท์ว่ามือถือ เข้าใจไหมครับ โอเคตอนนี้ผมไม่มีน้ำมันเลยแม้แต่อันเดียว แล้วผมมาก่อนแล้วกัน พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย ว่าไงเปิ้งโอเค เอาไปเลยว่า3เลยแล้วกัน แล้วผมก็แค่รอ ระหว่างรอก็ค่อยๆสร้างน้ำมนต์มา3อันแล้วกันนะโอเค เอ้ยไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้วิธีตัดต่ออะไรไม่ ผมจะบอกว่า โอ้ยไอ้ผีนี่มันไปสักทีแล้วมันบังหลอดประตูผมอะผมก็ไม่รู้ด้วยว่าหลอดประตูมันถึงไหนแล้ว อยู่ประมาณตรงนี้นะฮะ โอเคผมว่าแล้วมันอยู่ประมาณนี้ ใช่อยู่ประมาณนี้ใช่ ใช่อยู่ประมาณนี้ แล้วมีอันนี้ทำไมไม่ใช้ ผมไม่ชอบใช้อันนี้ผมชอบใช้วงกลมมากกว่า อุ้ยเตียงหาย เตียงหายเตียงหาย เอ้ย ใช่ มันต่อไปใช้ประตูเลเวล5ผมไม่พอดี เข้าไปเลเวล16ไกลแล้วอ่ะอ้าว มีคนตายด้วย1คนโอเค เจอกันตอนผมอัพเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ยอมรับนะว่าเมื่อกี้มันมีผีตัวไหนไม่รู้มาตีประตูผมเกือบแตก คือรู้สึกว่าผมมีความสุขกับการทำ YouTube แหละตอนแรกยังกล้ากลัวๆอยู่เลยว่าจะทำไม่ทำดี ก็ตอนแรก ถ้าใครไปดู2คลิปแรกก็น่าจะเห็นนะว่าผม ไม่ได้พูดอะไรเลย นะ กดดีไปนึงกดดีไปนึง ไม่กดดีกว่าโอเค อัพประตูดีกว่าไม่กดดีกว่า กดดีกว่า เล่นมุกอะไรของฉันเนี่ย ไปดีก่อนได้2วิต่อ1อัน โอ้ยมีคนตีไปแล้วตาม เอ้ย2พูดผิดนี่ ที่ตบปากเองนะยอมรับ <laughs> ใช่ อ้าวแล้วคนตายหาย อุ้ย สี่ห้าโอ้ยโอ้ย เงินหายหมดแล้วตั้งแต่ที่มี1,000เฮ้ยกระดาษดูเลย อ้าว ใช้1,024กับ32 ขอตีก่อนได้ไหม ระหว่างรอเงินผมเอามาสร้างนี่ดีกว่าเยี่ยมเป็น ผิด ไม่เอา ไปนี่นะ โอเค 800โอ้ยไม่น่าท้าผีเมื่อกี้ผมนึกในใจว่าผีมันเดี๋ยวช่วยกันก่อน เอาสองอันช่วยกันนั่นแหละ โอเคไปกันเลยโอเคเลย โอ้ว้าว ใจเย็นๆดิลูกพี่ใจเย็นๆก่อนลูกพี่เดี๋ยว เดี๋ยวสิลูกพี่ใจเย็นๆลูกพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ใจเย็นลูกพี่เดี๋ยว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  โอ้ย โชคดีจริงๆเลยโชคดีมาก แต่นี่มันทำอะไรได้มั่ง นี่คืออะไรนะ อ๋อ โอเคเข้าใจ มันกลับมาอีกแล้ว ไม่มีใครให้ไปฆ่าหรือไง ไม่มีคนได้ยินมันกลับมาอีกแล้วตายตายตาย ผมละเหนื่อยใจกับไอ้เกมนี้จริง โอเคไปเลย นั่นละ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 โอ้ยตาย ว้าว คนเอาไปเจออะไรกัน มันคือที่หินแร่แดงไหม ไม่มีใครตายเลยอ่ะ แต่สองคนตายก็ไม่มีใครตายแล้ว ไม่ดีกว่าไม่เอา ไม่เอาโอ้ย จัดการเอาไปติดเขียวเลย ทำไมไม่มีตึกรามบ้านช่อง อัพเลย สี่อันต่อวินาที ผมรอหินแดงอยู่นะ ช่วยได้8 บาทต่อ 8 บาทต่อวิ แน่ มันเลือกขึ้นแล้วก็มาหาผม ตาย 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 ไม่ตาย เพราะว่าเลือดสูงแล้วอยู่ดีไม่จะตาย เรื่องนี้เหมือนผมไหม โอเค ไม่คิดก็ช่างมัน คิดไหม แน่ คิดใช่ไหม โอ้ว้าว ได้ 8 อันต่อวินาที แล้วก็ขายได้ดี เรียบร้อยครับ ใครเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมนะ FIN อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะฮะ โอเค ผมขออนุญาตไปดูก่อนว่าชื่อผม ไม่ใช่ผม โอเค โอเค ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ